สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการเชื่อมน็อตไว้สำหรับใช้ล็อกนะครับ คือเราต้องการเอาน็อตนี้ล็อกกับท่อที่อยู่ด้านในนะครับ ก็มีวิธีการแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ มาแนะนำก็คือ ตอนเริ่มก็ให้เราบิดเกลียวเข้าไปให้ยาวนะครับ เกลียวส่วนที่เราจะใช้งานนะครับ เช่นน็อตมันยาวแบบนี้เกลียวมันเหลือแล้วก็บิดเกลียวส่วนที่ใช้งานเข้าไปในท่อนะครับ แล้วทีนี้เราก็ เริ่มการเชื่อม แล้วก็เทคนิคในการเชื่อมก็คือเรา อย่าใช้ความร้อนเยอะๆนะครับ คือเชื่อม พอประมาณพอมันอยู่นะครับ ไม่ต้องให้มันนานเกินไปนะครับ เพราะมันจะทำให้น็อตตัวนี้มันเสียรูป สามารถทำให้เกลียวตัวเมียมันเสียครับ อาจจะหมุนฝืดหรือหมุนยากก็ได้นะครับ ก็อย่าเชื่อมให้ทะลุเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เมื่อมันเป็นสเล็กแบบนี้นะครับ เชื่อมแล้วเป็นสเล็กเราก็เคาะออกใหม่นะครับ แล้วเราก็มาเชื่อมใหม่เพื่อว่ามันจะได้ไม่ใช้ความร้อนนานนะครับ ก็ เชื่อมให้มันติดแน่นมั่นคงก็พอนะครับ ไม่ต้องเชื่อมให้รอบนะครับเพราะงานแบบนี้อาจจะ มีปัญหาถ้าเราเชื่อมเยอะเกินไป นะครับ ทีนี้ก็มาใส่ตัวหัวสำหรับใช้มือบิด ตัวนี้เราควรจะเอา แหวนหนาๆแบบนี้หรือว่าเอาเหล็กแบนๆอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาเชื่อมนะครับ มาเชื่อมแบบนี้ ก็อย่าใช้มือจับนะครับ ตัวนี้ใช้คีมจับเพราะว่าไฟนี่มันโดนนิ้วแน่นอน ครับ ก็เชื่อมส่วนตัวนี้เราจะเชื่อมหนาหรือเชื่อมบางก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะไม่มีผลกระทบกับน็อต ของเราเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามันเอียงหรือว่ามันบิดไม่ตรงเราก็ใช้คีมจับแล้วก็บิดให้มันตรงนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็การใช้งานที่ดีที่ง่ายกว่า ครับ ก็ทีนี้เราก็เคาะดูเคาะสเล็กออกดูแล้วก็ลองให้มันเย็นแล้วก็ลองหมุนดูก็ โอเคมันใช้ได้ก็คือโอเคแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรยาก